ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิมพีไม้ค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน และก็มาแล้วกับ Dance Practice Video ของเพลง Boutchya Boutchya ของสาววง 4EVE นะคะ หลังจากที่เราได้ดูกันไปแล้วกับ T-pop Stage Show Stage แรกของเพลงนี้ อันนี้เราจะมาดูกับท่าเต้นแบบเต็มๆเลยค่ะทุกคน เนื่องจากว่า stage ใน T-pop Stage Show เราไม่ได้เห็นท่าเต้นแบบเต็มๆของเพลง Boutchya Boutchya ของสาววง 4EVE นะ โอเคแม่เราช้าเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม โอ้ย มีสี่คนนั่งตั้งเต้นข้างหน้า ผมสยาย เฮ้ยท่านี้เท่ ค่อยๆหันมาทำมือแบบนี้ โอ้ อ้ำตาออม โอ้สะพานโค้งนะพั้นช์ ค่อยๆไล่เลยไล่แบบว่าไล่ข้างหน้าไปข้างหลัง เป้าเป้าจ้า เอ้ย ท่านี้ก็ยังไม่ได้อยู่ดิ โอ้สะโพก สับมาก และท่ายกขาคือแบบ เสร็จละมูลมาก คือเต้นแบบว่าพร้อมกันแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ท่อนเปลี่ยนบล็อกนะคะเป็นท่อนแบบใบพัด มีเกี่ยวก้อย มาอีกรอบ เอียงคอยังแบบองศาเท่ากันอ่ะ อืม ถ้ายกสะโพกคือดีงาม โอ้ ท่านี้คือ อุ้ยมีทเวิร์กมีทเวิร์ก โอ้ โหท่อนนี้มีนั่งนั่งเต้นกับพื้นหลายหลายท่อนเหมือนกันนะคะ อืม ตายแล้ว เบาเบาจ้า เบาเบาจ้า ไม่เบาแล้วจ้า จ้าเบาจ้า อืม โอ้ ท่อนหมุนคอ โอ้ อาอาย เฮ้ยฝ้ายอย่างเท่เลยอะ แล้วก็ท่อนจบแบบปื๊บปื๊บปื๊บจบพร้อมกัน <laughs> เฮ้ยอาอายอาอาย มีเด็กทิ้งตัวลงนอน แล้วมายก็คือแบบ เหมือนผ่อนผ่อนตัว จบแล้ว ไม่รู้ว่าต้องถ่ายกันกี่เทคนะคะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะน่าจะถ่ายเกินหนึ่งเทค เฮ้ยถ้าเต้นเต็มเต็มคือเป็นอะไรที่แบบ สับมากสับมาก คือเริ่มเปิดเพลงมาก็ ตาแตกแล้วทุกคน คือแบบว่า มีอ่าสาวๆเต้นข้างหน้าสี่คนนะคะ เป็นแบบว่านั่งเต้นทุกคน แล้วท่อนแบบ ยกขึ้นแบบยกหัวขึ้นสยายผมอ่ะ ดีงามมาก คือเพลงนี้ท่าเต้นค่อนข้าง ค่อนข้างติดตาเลยค่ะทุกคน ท่าเต้นคือแบบ เฮ้ย ท่าเต้นแบบดีอ่ะ ท่าเต้นเก๋นะ คือท่าเต้นแบบ ใช้มือแบบนี้นะคะทุกคน แต่ก็คือแบบท่าเต้นมันติดตาแล้วมันก็สะดุดตามากๆ แล้วก็มีท่าเต้นที่ต้อง โอ้ยเขาจะเรียกว่ายังไงอะนั่งนั่งยองๆไปกับพื้นเหรอ ที่แบบว่าเบลค่อยๆเด้งอะทุกคน เฮ้ยท่านั้นก็คือแบบเฮ้ยสับนะ ท่าเต้นสับอยู่นะ แล้วก็มีท่าเต้นที่เป็นช่วงท้ายๆนะคะ ที่เป็นแบบว่า มีสามสาวมา <coughs> ออกแนวคล้ายๆ twerk twerk หน่อยๆนะทุกคน เท่านั้นคือแบบ สุด แบบว่าสุดจริง คือ stage performance เรายังไม่ได้เห็นกับช็อตเต้นแบบเต็มๆ ไม่เหมือน dance practice video ที่เราได้เห็นช็อตเต้นแบบเต็มๆมาทุกคน คือเห็น practice video ก็คือบอกเลยว่าตายไปเลย ตายตาหลับ อ่า ตายศพสีชมพู อืม คือสาวๆวง 4EVE นะคะ เรื่องของ performance ก็บอกเลยว่ายืนหนึ่งนะจุดๆนี้ คือเต้นได้พร้อมเพรียงกันมากๆ แม้แต่องศาหัวตอน คือ <laughs> องศาหัวยังหันไปองศาเดียวกันอะ สามารถมากจริงๆ แล้วก็มีความสามารถมากจริงๆนะคะสำหรับวงนี้วง 4EVE นะคะทุกคน สุดยอด ก็นั่นแหละค่ะจบแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูกับคลิปเต็มด้วยนะคะ ในช่อง 4EVE กับ Dance Practice Video เพลง Boutchya อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะคะ คือพอมันติดคำว่า Boutchya แล้วก็กลายเป็นแบบ เวลาฟังเพลงของ 4EVE มันฟังดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกคน คือท่อนเบาเบาชา มันกลายเป็นว่าเราฟังเป็นเบาเบาจ้าตลอดเลยอะ ตอนนี้คือกู่ไม่กลับแล้วจริงๆ ก็นั่นแหละค่ะจบแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย